ของเราแต่ต้องเป็นแนวคิดของเรานะก็นำเสนอเขาไปถูกผิดเขาไม่ว่าเราแต่เขารู้ว่าเราเป็นคน initiative แล้วถึงเวลาเขาก็มาจัดการเรามาสอนเราเองนะคะแล้วจบลูกจับเวลาให้ได้ 1-2 นาที อย่าพูดเกินมากเกินไป นะคะอย่ามองเพดานเด็ดขาดแสดงว่าลูกไม่ได้เตรียมตัวสบตาพี่เขาอย่างต่อเนื่องพอสบตาแล้วเป็นไงลูกคนเข้าสัมภาษณ์คณะกรรมการจะมีไม่ต่ำกว่า3คนขึ้นไป เขาไม่มานั่งหนึ่งๆนะ3คนขึ้นไปฉะนั้นลูกจะต้อง eye contact คือสบตาพี่เขาแล้วยิ้มตลอดเวลาลูกสามารถจับทางได้ว่าเขายอมเราหรือยัง ลูกชนะใจพี่เขาหรือยังห้ามเด็ดขาดนะลูกไปจ้องคนใดคนหนึ่งธรรมชาติมนุษย์เนี่ยมันจะจ้องแต่คนที่โอเคกับเราจะจ้องคนนี้พี่เขาก็จะเสียวได้ไง ดังนั้นมองไว้ลูกจะรู้ว่าในคณะกรรมการมันจะมีอยู่คนหนึ่งนะลูกที่เราเรียกว่า terrorist ซึ่งแปลว่าก่อการร้ายเป็นเรื่องปกติ เขาจะตั้งไว้คนหนึ่งเพื่อทำให้ลูกนั้นหลุดจากวงจรที่ลูกเตรียมตัวมา เพราะเขารู้ลูกเตรียมอยู่แล้วไง terrorist ก็จะคอยนั่งท่าเนี่ย ใช่เหรอ จบจากไหนมาเกษตร จบจากเกษตรทำอะไรได้ เราทำได้ไหม ไม่ได้นะลูกจบเกษตรทำอะไรได้เนี่ยเขากำลังทดสอบลูกแล้วเพราะว่าลูกจะต้องเผชิญกับลูกค้าไง ลูกก็ต้องค่ะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณขณะที่เราเรียนตั้งแต่ปี 1 ถึงปี 4ถูกถ่ายทอดความรู้จากคณาจารย์และเพื่อนๆและกิจกรรมที่เราร่วม ในเรื่องความอดทนในใจนะลูกอดทนอยู่กับแกนี่แหละ ในใจเรื่องความอดทนความเสียสละและมนุษยสัมพันธ์ค่ะแล้วก็เน้นเราก็ยิ้ม ไอ้ตรงเนี้ย terrorist มันก็จะยิ่งโหมลูกอีกหน่อยแต่อีก2คนเขาก็จะ calm down คือปล่อยให้ลูกนะคะนั้นลูกก็เกลี่ยนึกซะว่าเราตกงานไม่ได้ อย่าใช้ศักดิ์ศรีนะลูกไม่ได้ศักดิ์ศรี อย่างไรต้องเอาชนะพี่เขาให้ได้สักขาวดำสักครึ่งชั่วโมงเถอะลูก ชีวิตจะมีความสุขนะคะหลังจากนั้นเขาก็จะถามลูกว่าทำไมต้องเลือกท่านเข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้จะตอบไงลูกเพราะต้องเลือกเขา ทำไมลูกเพราะผมมีศักยภาพและมี talent ลูกใช้คำนี้เลยก็ได้แม้ดูไฮโซเพราะมี talent ที่เกี่ยวกับ เรื่องความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่จะทำให้ marketing นั้น มี products ใหม่ๆเพื่อตอบสนองกับลูกค้าของธนาคารกสิกรไทยเช่นถ้าลูกไปที่กสิกร กับธนาคาร Standard Chartered กับธนาคารกรุงเทพเน้นชื่อแบงก์ของเขาเน้นชื่อบริษัทของเขานะคะอาจารย์จึงเน้นว่าให้ลูกไปสู้กับบริษัทใหญ่ๆให้ได้ เพราะบริษัทใหญ่ๆจะทำให้ลูกนั้นแข็งแกร่ง ในระดับหนึ่งเพื่อทำให้ลูกทะลวงไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นในองค์กรระดับกลางได้อีก นะคะอย่างเน้นนะแม้ว่าคู่แข่งจะเยอะแต่มันไม่คณามือเด็กเกษตรจริงหรือเปล่า จริงไหม จริงไม่จริงโอ้ทำหน้าแบบเหมือนไม่จริงแฮะนะไม่ทนายมือพวกเราก็ดูจากประสบการณ์โหเฮงแล้วน่าจะเข้าได้อะนะคะแต่อยู่ที่ลูกต้องเตรียมตัวเอาละค่ะคำถามสุดท้ายที่เขาจะถามเรากับ หน่วยงานของเรา ลูกทำไงลูกก็นั่นนะสิ จะทำอะไรล่ะก็ถึงต้องมาสมัครไง นะถ้าลูกไม่เตรียมไงมันตอบไม่ได้ไง ถ้าเตรียมมาปั๊บลูกก็ถ้าเป็น marketing เราก็จะบอกว่า ก็เอาวิชาเข้ามามีวิชาไหนบ้าง product เขามีอะไรบ้างเอามาลิงก์ตอนนี้เขามีออก product อะไรใหม่มากๆมีอะไรครับของเขา มี SME ตีแตกสมมุติเนี้ยมี SME ตีแตกถ้าเราจะสมัครเป็น marketing ถูกไหมลูกเราก็ดึงของ SME ตีแตกมาอันนึงผมเห็นด้วยกับ วิธีการสร้างแบรนด์ผ่านสื่อ ซึ่งสื่อนี้ผ่านการตอบรับได้มหาศาลจากการเช็คสอบจากเพื่อนๆดูรายการนี้เยอะมากเลยครับลองเช็คดูลูกถามไปสัก10คนมีดูรายการสัก3คนก็เยอะแล้ว ก็ถือว่าเยอะนะคะดังนั้นผมถือว่าตอบโจทย์ ซึ่งผมก็อยากแนะนำเพิ่มเติมในฐานะที่ผม ได้เรียนรู้จากทางด้านเศรษฐศาสตร์มันมีมุมมองทางด้านเศรษฐศาสตร์ที่จะทำให้การตลาดนั้นประสบความสำเร็จยิ่งขึ้น ลูกก็เอาวิชาลวดใส่เข้ามาเขายอมรับลูกเพราะว่าถือว่าลูกไม่มีประสบการณ์แต่เอาวิชาการหลักการเข้ามาเชื่อมโยงถือว่าใช้ได้ นะคะลูกก็ตอบไป ฉะฉานสั้นๆอย่าตอบยาวเพราะตอบยาวแล้วอาจจะ จับได้ว่า ไม่เก่งจริงจะเดือดร้อนได้นะคะคำถามสุดท้ายที่ลูกจะทิ้งท้ายเพื่อให้พี่เขาจำลูกได้คือ อะไรลูกสวัสดีค่ะกลับแล้วนะคะ หรือเปล่าไม่ควรลูกคำถามสุดท้ายลูกลองดูพี่เขานิดนึงถ้าพี่เขาเริ่มขยับตัว นะคะแล้วพี่เขาบอกว่า ขอบคุณมากที่วันนี้สละเวลามา สัมภาษณ์กับบริษัทของเรา พี่เขาใช้คำว่าขอบคุณนะลูกก็บอกว่าผมขออนุญาตดิฉันขออนุญาตใช้คำว่าดิฉันนะลูกนะอย่าใช้คำว่าหนูนะ ดิฉันขออนุญาตสอบถามคำถามเพิ่มเติมได้ไหมคะพี่เขาจะบอกว่าได้เด็กคนนี้กล้าดีนะคะในใจเขาจะยิ้มเลยเด็กคนนี้กล้าดีแต่ terrorist จะเป็นไงลูก เขาจะท่าเนี่ยจนจบอะ ลูกก็ไม่ต้องไปตกใจแต่ยิ้มให้เขาเหมือนเดิม ถ้าเขาอะไรล่ะลูกเตรียมมาเลยนะคะต้องเตรียมมาเลยว่าอยากถามเขาเรื่องอะไรแต่ห้ามถามเด็ดขาด ผมอยากทราบว่า ตอนนี้สมมติว่าลูกไปสัมภาษณ์ปั๊บเนี่ยมันมีเรื่องกฎหมายแรงงานเขาบอกว่า 15,000 สำหรับเด็กจบใหม่เนี่ยสมมติมันออกมาพอดีเลยไม่ทราบว่า ดิฉันจะได้ 15,000 ไหมคะตามกฎหมาย ห้ามนะ ดิฉันควรจะได้เงินเดือนเท่าไหร่คะห้ามนะ ห้ามเท่าไหร่ก็ต้องเอาอะเข้าไปก่อนนะคะห้ามถามเรื่องเงินเดือนเด็ดขาดเพราะถือว่าลูกยังไม่ได้ทำงานเลยตายเด็กคนนี้เราไม่รับแน่นอนเพราะถือว่าลูกเนี่ยเอาเปรียบแล้วเอาแต่ได้ไม่เอานะคะควรถามคำถามว่า เงียบทั้งห้อง คนถามว่าอันนี้แต่ลูกต้องซ้อมนะอาจารย์เรียกว่าลูกต้องซ้อมนะเพราะคำถามนี้เป็นคำถามที่ถ้าไม่ซ้อมเดือดร้อนนะ คำถามทั้งหมดสิ่งที่ดิฉันตอบทั้งหมดสิ่งที่ผมตอบทั้งหมด ไม่ทราบว่าตรงกับความรับผิดชอบหรือตำแหน่งงานที่รับไหมครับ น้ำเสียงต้องเป็นไงอบอุ่น นะคะซ้อมน้ำเสียงไว้ให้ดี tone of voice ให้ดีแล้วภาษากายให้ดี พี่เขาก็จะยิง ถ้าฮึ่งหมายความว่า ไม่โดนเท่าไหร่ ลูกจะได้รู้ไงรีบสมัครที่อื่นต่อหรือเตรียมการต่อเลยว่ามีคำถามอะไรบ้างที่ลูกตอบแล้วไม่โดน ลูกจะรู้เองดังนั้นเวลาตอบสัมภาษณ์ให้รู้เนื้อรู้ตัวลูกจะรู้เลยคำถามนี้เราตอบไม่ค่อยดีเราจะรู้เองนะคะหน้าตาพี่เขาไม่ค่อยได้ตอบรับแต่ถ้าเขาพี่เขายิ้มขนาดนี้ แล้วยิ่ง internalist เนี่ยมันเบี่ยงมาตั้งหลักอย่างนี้เลยนะแสดงว่าโดนแล้วและถ้าพี่เขาหลุดพูดคำว่า ก็ใช้ได้ ก็โอเคถือว่าลูกเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่เขาจะเรียกอีกแล้ว นะคะ แล้วก็ไม่ต้องเลยไม่ต้องอะไรมากมายเลยนะคะแต่ถ้าลูกไม่ได้ ลูกบอกเขาเลยนะลูกคือถ้าทางจะบอกว่าลูกไม่ได้อะคือบรรยากาศมันจะรู้ว่าไม่ได้อะคือเวลาสั้นลง คำพูดของเขาจะพูดน้อยลง ลูกจะรู้แล้วไม่ได้ให้ยิงคำถามสุดท้ายเลยลูกจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ด้วย ผมขอประทานโทษนะครับ องค์กรนี้บอกชื่อเลยนะองค์กรนี้เป็นองค์กรที่เราอยากเข้าร่วมงานด้วยอย่างไรก็ตาม ผมขอคำแนะนำเพื่อจะได้พัฒนาตัวของผม ที่จะใช้ศักยภาพสูงสุดให้กับองค์กรของท่านสมมตินะลูกให้กับ Smart Learning and Advisor ของท่าน พอคำนี้ปั๊บเนี่ยจะมีพี่คนใดคนหนึ่งเขาบอกว่า คือดูแล้วน้องไม่ค่อยมั่นใจ แล้วลูกอยากเด็ดขาดนะอ๋อไม่ละค่ะคือเมื่อคืนเนี้ยเตรียมตัวหนักไปหน่อย ลูกไม่ต้องพูดเพราะมันไม่ได้อยู่แล้วไง นะคะมันเสียเวลาลูกยังไงพูดไปก็ไม่ได้มันเหมือนแก้ตัวลูกก็ยิ้มแล้วบอกขอบพระคุณมากครับแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะยิงช่วยบางอย่างอีกก็คือมันมีอีกข้อหนึ่งนะคะคำน้องเนี่ยเรียนมาไม่ตรง แล้วดูแล้วไม่มีประสบการณ์พอที่จะเข้าสู่ marketing ของเราลูกจะได้รู้ไงพอไปที่อื่นปั๊บลูกต้องตอบโจทย์ marketing ให้แรงกว่านี้ search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตมากกว่านี้ไปดูพัฒนาการของ marketing ของเขาให้มากกว่านี้และลูกจะตอบโจทย์ได้ซึ่งอาจารย์ไม่มายนะคะถ้าท่านใดที่บาดเจ็บมา เอาข้อมูลมาแล้วเรา face เจอกันและเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้บาดเจ็บตรงนี้ใช่ไหมเวลาเตรียมต้องเตรียมอะไร นะคะเคลียร์นะเอาละมีคำถามจะเพิ่มไหมคะเขายิงเวลาให้อาจารย์ตลอดเวลาแล้วจะเลิกแล้วตัวเองกับเพื่อน ต่างสถาบันไปเจอกันไม่ได้เจอกันมา10 ปีถอนตัวออกมาก่อนนะคะสมมติเขาเรียกเราเฮ้ยปั๊บลูกมีหน้าที่อย่างเดียวถอนกลับมาแล้วบอกสวัสดีครับคุณสมชายสมชายอาจจะมองแล้วแบบดัดจริตจริงเรื่องของเขาเรื่องของเขาแต่ขอแป๊บหนึ่งนะคะพอออกจากหน่วยงานแล้วไปไกลๆหน่อยนะแล้วค่อยไป จับหัวกระแทกเข่ากันก็ไปว่ากันไม่ว่ากันนะคะหลังจากนั้นปั๊บต้องฝึกเรียนรู้ในเรื่องของภาษากายน้ำเสียงคำพูดชัดถ้อยชัดคำทำให้เขาไว้วางใจเรา และอาจารย์มั่นใจเลย อาจารย์ไม่กลัวลูกตกงานไงแต่อาจารย์อยากให้ลูกได้ตำแหน่งงานที่ดี มีอะไรอยากถามไหมคะ เดี๋ยวของจริงมันจะมาแล้วนะตัวเอง เวลาสัมภาษณ์เราจะจับดินสอแล้วหมุนไปหมุนมาไหม คืออย่าพยายามมีอะไรอยู่ในมือ มือพร้อมจะทำอะไรลูกมือพร้อมจะทำอะไรคะ คือแอบนิดนึงอาจารย์อยากให้ลูกแอบนิดนึง ทีมงานค่ะฉันขอเวลานาทีได้ไหมทีมงานดูเหมือนอยากตายเลยเพราะเขามีคิวอื่นนะคะแต่อยากให้อ่ะคืออย่างนี้ให้ลูกบันทึกวิธีการบันทึกก็คือเราเปิดใช่ไหมลูกคือควรจะมีโพสต์อิทนะคะคลิปเอาไว้พอเปิดปั๊บเจอหน้าว่างเลยอ่ะ เพราะมันตกใจเนี่ยมันเปิดปั๊บเดี๋ยวมันไปเจอหน้าที่เขียนอยู่แล้วแล้วอ่านไม่ออก นะคะ เราเปิดปั๊บเราเจอพอเจอเนี่ยลูกใช้ปากกาเนี่ยเขียนแล้วสบตาด้วยนะลูกเขียนแต่เขียนตัวใหญ่ๆนะเนี่ยเห็นมืออาจารย์ไหมเขียนแล้วสบตาด้วย พอเวลาตื่นเต้นตกใจเราจำอะไรของเขาบางอย่างไม่ได้แล้วเหลือบมองได้ลูกอ๋อ core value ของ Standard Charter เรื่อง international มองนิดนึงแล้วเงยกลับแต่ห้ามเด็ดขาดเท่าที่เราเคยเห็นมองปั๊บมองอย่างนี้เลยลูก ทำหน้านี้มันมองไม่เห็นแล้วพี่เขาจะบอกว่าอ่านอะไรอยู่คะ มองไม่เห็นเอาขึ้นมาตั้งบนโต๊ะเลยนั่นน่ะสังวรไว้จะโดนได้ นะคะนั้นไว้ที่ตักและนั่งตัวตรง นะคะแล้วบันทึกอะไรบางอย่างที่เราคิดว่าจะจำไม่ได้เพราะถึงเวลาปั๊บออกจากห้องสัมภาษณ์ลูกจะได้รู้ว่าลูกจะเตรียมการอะไรถ้าต้องสัมภาษณ์รอบสอง ถ้าต้องสัมภาษณ์รอบสองแสดงว่าลูกเข้าทางละ จากประมาณ10จะเหลือ4 4จะเหลือ1ถ้าโชคดี4จะเพิ่มเป็น2เพราะตำแหน่งปกติเขาแค่1ถ้าลูกทำตัวแล้วน่าสนใจเขาอาจจะแอดตำแหน่งเพิ่มซึ่งมันไม่บ่อย แต่อาจารย์เคยเจอมาแล้วกับตัวอาจารย์เองถูกแอดเพิ่มขึ้นเพราะเขาไม่ได้สนใจอาจารย์เขาสนใจคู่แข่งอาจารย์มากกว่า แต่ถูกแอดเพิ่มขึ้นแล้วดีใจมากเลยเพราะตำแหน่งบอกรับ1ตำแหน่งแต่โผล่เราขึ้นมานะคะเพราะเขาไม่รู้จะทำยังไงไงเอาละวะตัดสินใจเลือกทั้งสองคนเข้าทำงานเพราะมันมี probation ไงลูกไปวัดดวงกันที่ทดลองงานนะคะไปสู้กันต่อในนั้นแสดงว่าเราก็ได้ ชัยชนะในระดับหนึ่งแล้ว โน้ตสำคัญบุคลิกสำคัญยิ้มแย้มแจ่มใสสำคัญและสุดท้ายคือการเตรียมการภาษาอังกฤษ สำคัญค่ะเอาละค่ะ พบกันใหม่เมื่อชาติต้องการค่ะ